สวัสดีครับพี่น้อง เอานั่งจะไม่เห็นอย่างนั่ง เอาเอาเอาแมวแมวขึ้นที่ขี่รถเขาป้าไปนี่ เออ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> จะมาเห็นอย่าง
มามากล้วย
โอ้ พี่น้องวานเป็นยังที่ขี่รถเขาป้าเนาะ เออโอเคครับ
กล้วย
มาเอาหัวปีเสียที่ยังกินขึ้นมาเอาหัวปี
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันที่เห็ดนั้นแนวอยากแนวกินนี่ล่ะ
เอาครับผม ไปใส่ต่อบัดนี้
ปลามากระทินก่อนจ้ะ
พี่น้อง ทางผมกำลังเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮียน ลาเห็นว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮียนใหม่พุ่นนะ
เห็นแล้ว
ความฝันเราจะมีวันไหน
มือมือนี่แหละ
<laughs> ไปพี่น้องตามน้องมนต์ไป เขามายังนี่ โอ้ผักขี้เหล็กขึ้นนี่แล้วล่ะมึงดูพี่น้อง
เก็บยำมันต้น
อ้าผักขี้เหล็กขึ้นงามไหม อันนี้ยอดมันต้น มันกินดิบได้เลยว่านั่งยอดมันต้นนี่
ได้
อืมพี่น้อง เพิ่นที่มีโครงการต่ำยังบู้นี่เพิ่นมาเก็บแนวนี่ บอกพี่น้องได้บ่
บอกได้จ้า
ตำหยัง
ตำเมี่ยงตะไคร้
ตำเมียงตะไคร้แต่ว่าอันนี้เป็นมันต้นเด้อพี่น้องบ่แม่นมันสับปะหลังเด้อเนาะล่ะเนาะ
จ้า
มันต้นมันได้กินยอดมันได้พี่น้องลวกก็แซ่บนึ่งก็แซ่บกินดิบก็ได้
หาแนวไป พ่อสำนีพ่อจ้า
อ่าโอเคครับเอาพี่น้องวันนี้เอาผักกระถิน คือจะมันหลายๆพี่น้องอุ้มเดียวเลย ฮ้อนขนาดตากแดดเลยเด้อพี่น้อง
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋พี่น้องเอ้ยเห็ดพี่บ้าใส่แล้ว
<laughs> เอา <laughs> ไป <laughs> นี่ นี่อุ้มหนึ่ง อ่าเดี๋ยวบ่ได้อึดเลย หาเครื่องรถเลยทีนาง ไป เฮ้พ่อเนาะหลานเนาะ
พอแล้วจ้ะ
นี่พี่น้องไปเอา
พ่อรถก่อน
โม่รถ
จะเอางานนี่ก่อน ป้ากระปอมไม่เพชร
เออกระป๋อมพี่น้องกระป๋อมไม่หรอกนะ มันกระป๋อมมัน
มึงไงหากระปอมนะ
เออ พี่น้องให้มาไปแล้วพ่อนะ
ตัวเป็นไงหนึ่ง
เอาพี่น้องมาหอดแล้ว ได้ได้
ของที่เอามาไว้กินกับเมี่ยงค่ะพี่น้องจ้ะ
โอเคครับ เอาพี่น้องมาทำการบรรเลงกันเลย ตำยังหัวยังไข่จะได้
แม่นแล้วจ้า
ครับมีวัตถุดิบพอพี่น้อง
หั่นก่อนเด้อค่ะเด้อ
อันก่อนครับผม
บ่มีอันนั้นเนาะลำคา
อืม
ถ้าเกิดใส่ลำคานี่ก็ให้ให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้องมันเผ็ด
เวทว่านะครับผักเข้าที่ห้องไปเก็บมาบาลาน
แม่น แม่นจ้ะอุปกรณ์การกิน
อันนี้ก็โอ้เมือดตึ๊บพี่น้อง อืมเห็นว่าพี่น้องนะส่วนบักพริกอยู่ในครก เอาพี่น้อง ซอยหั่นก่อนเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องมัน
โขลกมะพริกจ้ะ
อืม
แล้วก็เอาตะไคร้ลงไป
อืม
ตำเมี่ยงหัวซิงไคค่ะ โขลกก่อนเด้อค่ะ มันละเอียดก่อน
เอาพี่น้องพ่อที่ได้มัน
จ้าใส่ปลาแดกเลยบัด
โอเคครับผม ปลาแดกลงไปโอ้โหตัวเบิ่ม
ใส่ตอน ใส่ตอนมันนี่พี่น้องมันต้องแซ่บ น้ำน้ำ อืม
อ่า โอเคเลยพี่น้อง
น้ำตาลมะเขือใส่นะ
อืม มะเขือ
เขือนี่ก็กรอบกรอบแต่ ใส่เป็นนัวของแม่ก่อน
แป้งนัวใส่เข้าไปพี่น้อง ใส่หมูหน้าเข้าไปพี่น้อง
มันบ่มีอันนั้นธรรมดานี่ตำมันค่ะต้องใส่อันนี้ ใส่มะกอก มะขามเปียก ถ้าไม่มีก็ใช้มะนาวได้แก้ไขไป
พี่น้องมืดแน่เลยครับ <laughs> อ่ะเรียบร้อยจ้ะละ
เรียบร้อยเจ้าค่ะมาค่ะมากินได้เลยทีน
อ่าพาคนมา
ี้
นี่ที่เด็ดเฮาพี่น้องมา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 จัดการกันเลยครับ เอาพี่น้อง
สวัสดีเป็นทางการค่
สวัสดีจ้า
โอเค
ะ เอามียังติดดังมานี่
<laughs>
เอากินกินกิน
อิหยังอีกน้อมื้อนี้นะ
ตำเมี่ยงหัวสิงไข่
อ่า
เคยกินเบา
เคยกินแต่ตอนน้อยๆแล้วก็บ่ได้กินอีกเลย
นั่น ไม่ได้กินเลยโอเคไปจัดไป
มา
จัดไปอย่าให้เสีย กินทั้งวันละ <laughs>
กินทั้งวัน
ตำตลอดนะละหน่อย
ตำเบิดมื้อจ้ะ
อืม อืม
อืม
อืมกล้วย
ครับ
ก็มีหามังมี่แซ่บอีกแล้วจิ
อืม
นี่เงี้ยมันต้นก็กินได้
แซ่บ
มันเป็นผักที่ยอดเยี่ยมมาก
เอาเมื่อกี้แซ่ว่ายอดมันต้น ยอดเยี่ยมอีกแล้ว
ยอดยอดมันต้นมันเป็นผักที่ยอดเยี่ยมมาก ฟังให้ค่ะ
บ่อยากบ่อยาก
ฟังให้ค่ะค่ะก่อนจ้ะ มันคือมันๆกันเนาะจ้ะค่ะมีใบมังยม แล้วมักเดือมีพี่น้องฮู้จักบ่มักเดือ ฮู้จักบ่มักเดือ
รู้จักที่มันจะมีหนอนๆข้างในใช่ไหม
อืมอืม
มีตัวอะไรข้างในมั้ย
ไม่มีตัวอะไรหรอกคือ ใจกลางมัน
อันนี้ อื
อื
ม
ม นะ นะ โอ้ย ชาวหัวเหม่งเอ้ย มาเบิ่งแม่กินมัน เอากินแก่ กินกับข้าวเอาได้เด้อพี่น้อง ตะกี้อ่ะ เลิกโรงเรียนมาบ่มีแนวกิน
ตำเมี่ยง
อืมตามมานี่ละกินกับข้าว
อืม
แซ่บแซ่บ กินได้กี่แม่แม่มอนพากิน หมด บ่มีดอกมั้ง นะ นะ มันนะ เอ้ยเบิ่งเพิ่นเบิ่งเลย
อืมแซ่บ แซ่บเลย
แซ่บอีหลี แซ่บที่สุดเลย อาหารพื้นบ้าน เฮ้ย ขึ้นจมูกพี่น้องเอ้ย จามเลยบัด อืม บักกล้วยมันต้องกินกล้วยตานี่หนึ่งแซ่บ
แต่แถวนี้บ่มีกะหายาก
ทะเลเยอะแยะ ที่อยู่ในรถสามล้อเขาน่ะ ขอซื้อรถหาสิบบาทได้บักหลาย
ที่เขาขายผลไม้น่ะบ่
อืม อืมที่ร้านส้มตำมันเลย
อ๋อ
ในรถพ่วงน่ะ อืมสิโซ่พี่น้องเลย นี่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 พี่น้อง ตอนประเดก เขาบอกว่า ผู้ใดกินตอนประเดกผู้นั้นสิงาม เห็นบ่มนนางงามกระดอกกระเดียพี่น้องเห็นบ่ งามไปเบิด เว้าเล่นเด้อนี่เด้อบ่ได้เว้าอีหลีเด้อ จะได้ไปละเอ้ยฉันกล้าพูดนะว่าตัวเองงามเพราะว่าอีเด้อรู้จักว่าเว้าเล่นอืม
อืมขึ้นจมูก
มานะ โอ้ยบ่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  บ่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  กวนกวนบ่ให้อันนั้น เสียงเสียงเก่า
เกา เกาโหลดดังลาง
ว่ะ ไปใส่แม่ดูดิ เจ้าน้ำโมโหมากกับห้องฉันเลย ไปหา ไปหาหมอมื้อนั้นเนาะ นั่งอยู่ซื่อๆก็ลอยห้องมันเลยจะตกใจมานามา โอ้ อืม
อืม อืม โอ้ย
เอ้า
คอแห้งวะ อืม
เออแล้วก็อีกอันหนึ่งกินได้ ยอดมะฮุง ยอดใบอ่อนๆนะกินได้คือกัน ก็เป็นผักคือกัน แล้วก็ห้ามบางนี่
มันมีน้อยนั่นวะ
อืม มันบ่มีน้ำอยู่มันแรง ซุ่มที่เขาเจ้าปลูกต้นบางนี่นะเขาก็สิซอยทิมเบิดลูกมันนั่นอันใดที่มันอัน ซ้อนกันหลายๆนะ เขาจะเอาออกทิมเบิดได้เขาจะตัดเบิดเขาจะเอาเรือไว้แค่ต้นบ่เกินสามสี่หน่วยต้นหนึ่งอ่ะ เพราะมันแย่งกินอาหารกันมันบ่โต
ต้อง
คือกันกับอัน ทุเรียนคือกันพี่น้อง
ถ้าเรากัดเป็นลูกมันจะมียางไหม อันเนี้ย มีดิเนาะ
อืม
<laughs> มันจะกัดปากไม่เอา
ลองเบิ่งก่อน
<laughs> มันจะกัดปาก
จากหูกับโลก เออกินมันอยู่ทั้ง กินแก่
อยู่ข้างล่างหมดเหรอ
อ้าวพี่น้อง มาแรงจะเทศเมนูอย่างเนาะแซ่บๆพี่น้องเบิก พี่น้องคอเข้ามาให้หนึ่งปลาตัวใหญ่ๆ หนึ่งพัก
หนึ่งปลากับหนึ่งผัก
สิจัดให้อยู่เด้อค่ะเด้อสิจัดให้อยู่ จะน้อยใจจะได้คอเข้ามาก็สิจัดให้จ้ะ หมูกระทะก็ขอเข้ามาอีกแล้วเดี๋ยวค่ะ จัดให้แน่นอน
เดี๋ยวหมูจะกินหมูให้ดู หาเบิ้ง
ถูกต้องนะครับ <laughs> น้ำหนักก็ไม่เท่าไหร่หรอกแค่หกสิบกว่านิดๆ
ซ้ำนี่แหละเขาเอ่ยว่ากำลังงาม
ใช่กำลังเดินแบบพอดีเลย
นะ อืม อืม
โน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  เอาพ่อ บ่ปาก บ่บ่หิวซื่อๆพี่น้อง
กินเสือก็หมดแล้วเจ้าสองคนนี่เนาะ
กินสร้างกับเรือเสือกับบ่อิ่ม
อืม นี่ล่ะน้อยของพ่อนี่ก็เบิ่งจ่อยๆเด้อกินเก่งกันเด้อพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วล่ะเนาะ
ยอด อืม
พอน้อยคลิปหน้าสวัสดีครับ
ใส่สายตาไม่พอใจ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายพี่น้อง
<laughs>